ผ้าไทยถือเป็นงานหัตถศิลป์อันทรงคุณค่าของภูมิปัญญาไทย เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมาช้านาน มีความแตกต่างกันในแต่ละกลุ่มวัฒนธรรม จากน้ำพักน้ำแรงของคนไทย ทุกลวดลายบ่งบอกความหมาย เอกลักษณ์แต่ละพื้นถิ่น มีวิธีการถักทอ การติดลวดลายที่คล้ายคลึงกัน และด้วยเหตุนี้ ชาวไทยจึงนิยมเรียกชื่อผ้าตามวิธีการผลิต เช่น ผ้ามัดหมี่ ผ้าขิด ผ้าจก ผ้ายก และผ้ามุก แม้ว่าผ้าไทยเหล่านี้ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนที่สามารถสรุปต้นกำเนิดการทอผ้าแต่ละชนิดได้ แต่ก็เป็นภูมิปัญญาที่บรรพชนไทยได้เริ่มเรียนรู้สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน
เศรษฐกิจกำลังมีปัญหาอย่างนี้นะคะ เราก็ควรจะหันมาพิจารณาว่าสมบัติที่บรรพบุรุษมอบให้เราเนี่ยมีอะไรบ้างที่ใช้ได้ขายได้ทำได้ ซึ่งผ้าไทยเนี่ยเป็นมรดก ที่สำคัญของวัฒนธรรมไทย ซึ่งที่ คิดว่า เราควรจะช่วยกันสนับสนุนนะคะ เพื่อให้ แก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วย แล้วพูดในทัศนะของศิลปินนะคะ ผ้าไทยก็มีความงดงามเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้วค่ะ
การแต่งกายด้วยผ้าพื้นเมือง หลายคนมักจะมีความรู้สึกว่าไม่กล้าแต่งกายด้วยผ้าไทย เพราะมองดูแล้วทำให้แก่เกินวัย มีความกังวลว่าจะดูแลรักษายาก แต่ความเป็นจริงแล้ว ผ้าไทยใช้และดูแลจัดเก็บง่ายเช่นผ้าผืนหรือผ้าซิ่น ในแต่ละพื้นถิ่นนำมานุ่งพันผูก ประยุกต์ใช้ก็เก๋ไก๋ทันสมัย หรือนำมาตัดเย็บตามสมัยนิยมก็สวยงาม ผู้หญิงไทยย่อมสวยที่สุดในชุดไทย แต่ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าแต่งกายด้วยผ้าไทยแล้ว ก็คงดูงดงามทันสมัยและนิยมไทย
เพราะ สาววัยรุ่นเนี่ยจะรู้สึกว่ามาใช้ผ้าไทยแล้วจะเป็นผู้ใหญ่เป็นดูเป็นคนแก่ สำหรับคนที่ไปวัดไปวาหรือเป็นพิธีต่างๆจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะอันนี้อยากจะให้ สาว วัยรุ่นของชาวไทยเราเนี่ยนะคะให้ความรู้สึกใหม่ๆเพราะว่าจะมีการออกแบบที่ดีนะคะมีความเก๋ไก๋มีความสวยในตัวนะคะไม่จำเป็นต้องมีแบบอะไรมากมายเป็นทุกวันนี้มีแฟชั่นของเมืองไทยนะคะสามารถที่จะออกแบบผ้าไหมนี้ให้ทันสมัยได้มากขึ้น นะคะแล้วก็ใส่แล้วดูอ่อนวัยขึ้นมีสีที่ทำให้ คนที่มีอายุมากนะคะใส่แล้วดูอ่อนวัยสุภาพบุรุษนะคะก็ ช่วงนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนมาใช้เสื้อผ้าที่เป็นผ้าไทยให้มากขึ้นเพราะว่ามีเสื้อผ้าของสุภาพบุรุษเนี่ยได้ออกแบบมาหลายรูปแบบนะคะที่เป็นผ้าไทยอย่างเป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะหรือว่า ไทยทั่วประเทศไทยนะคะก็จะมีผ้าไทยที่ตัดออกมาเป็นเสื้อผ้าของผู้ชายได้มากขึ้น
ด้วยผ้าไทยเป็นบันทึกวัฒนธรรมที่ล้ำคุณค่า เป็นมรดกแห่งภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดความรักความผูกพัน เป็นสายใยรักที่ประณีตงดงาม สื่อรักจากใจสู่เส้นใย แสดงถึงความละเอียดอ่อนของจิตใจผู้ทอ เป็นความภาคภูมิใจ